กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวเรือนธรรม จิตอาสาและผู้ร่วมสอบสัมภาษณ์ทุกท่านครับ ครับ ชื่อนายสุมิตชัย ศรีจันดีอายุ 41 ปีครับ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีอาชีพ ประกอบอาชีพเป็นช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือ การศึกษาจบ ปวส.สาขา ช่างอิเล็กทรอนิกส์ครับ ก็ความเจ็บป่วยมี เคยเป็น โรคซึมเศร้านะครับแล้วก็มีโรค กระเพาะอักเสบ ลำไส้อักเสบแบบเรื้อรังครับ ปัจจุบันโรคซึมเศร้า รักษาหายแล้วครับด้วยธรรมะของท่านอาจารย์ครับ แล้วก็ข้อ2นะครับ ต้องการสังกัดการศึกษาที่ ภาคอีสานครับก็อยู่อุบลราชธานีครับ ข้อ3สามารถรักษาศีลห้า ได้ครับ ก็ปฏิบัติ ลดเลิกเนื้อสัตว์หมดแล้วครับ ข้อ4สามารถรับฟังและทำตามหมู่มติหมู่ สามารถทำได้ครับ ข้อ5ทำงาน จิตอาสาทำงานฟรีได้ก็ ทำได้ตาม <coughs> จัดสรรได้ครับสามารถทำได้ครับ ข้อ6สนใจเรียนวิชชารามเพราะ ได้ ติดตาม แพทย์วิถีธรรมมาก็นานพอสมควรแล้วก็ได้ปฏิบัติตามแล้วก็อ่านหนังสือของอาจารย์อยู่เป็นประจำครับแล้วก็ ปฏิบัติแล้วก็สามารถพึ่งตนได้ในระดับหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและมีโอกาสที่ดีมากครับที่จะได้ เข้าศึกษาเพราะเป็นโอกาสของชีวิตที่ได้เรียนวิชาที่ เรียกว่าจำเป็นมากที่สุดในชีวิตแล้วก็เป็นวิชาที่ควรที่จะได้ศึกษามากที่สุดครับ มีแค่นี้ครับ
ค่ะ มีท่านใดมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเชิญได้เลยนะคะในช่วงนี้ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเราไปโหวตกันนะคะ มีท่านใดคัดค้านไหมคะ ไม่มีท่านใดนะคะคัดค้านนะคะ เชิญพี่ออนค่ะ
ไม่มีท่านใดคัดค้านผ่านนะคะ อนุโมทนาด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ครับสาธุครับ
สาธุค่ะ